การเที่ยวชมธรรมชาตินะครับก็เป็นการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบครับ อาจจะเป็นไปได้นะฮะว่าผมเนี่ยทำงานเหนื่อยๆนะฮะใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมืองในป่าคอนกรีตครับการได้มาที่นี่นะครับก็เหมือนกับการได้ดูดซับพลังงานจากธรรมชาติ ถือว่าเป็นการชาร์จแบตชีวิตได้อย่างดีครับ
Melody with all the people in the street walking fast as the feet can take 'em. I just roll through town. And though my
นอกจากได้เติมพลังงานชีวิตแล้วนะครับ การที่เรานะครับได้มาเห็นผู้คนอาศัยอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็พึ่งพาธรรมชาติอย่างถูกวิธีเนี่ยก็สามารถสร้างความสุขและก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้ครับ
Old train to break down.
และวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ เราจะมาชื่นชมธรรมชาตินะครับและมาดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ครับที่เขาอยู่กับธรรมชาติอย่างลงตัว และคุณจะรู้นะครับว่าธรรมชาติเนี่ยมีประโยชน์กับเราแค่ไหน และทำไมต้องช่วยกันดูแลธรรมชาติ กับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและรายการทำไมไทยแลนด์ครับ เช้าวันนี้นะครับผมก็ตื่นมาที่บ้านเกวียนหักรีสอร์ทอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับณที่แห่งนี้เองนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นกิจกรรมท่องเที่ยวชมธรรมชาติของผม และพวกเรานะฮะก็จะไปเรียนรู้ชีวิตของคนแถวนี้กันอีกด้วย ซึ่งก็คือชีวิตของคนลุ่มน้ำเวรุครับ ป่าชายเลนนะครับถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความจำเป็นมากๆต่อสิ่งแวดล้อมครับอีกทั้งนะครับยังจำเป็นต่อการดำรงชีพของมนุษย์อีกด้วยครับที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมของพืชสัตว์บกและก็สัตว์น้ำนานาชนิดเลย ถือว่าเป็นระบบนิเวศที่สำคัญมากๆครับ
Up high. And the dreams that you dream of once in a lullaby.
ที่สวนรุกขชาติแห่งนี้นะครับไม่ใช่อุทยานแห่งชาติครับแต่ว่าเป็นป่าสงวนนะครับที่ดูแลโดยกรมป่าไม้ครับแต่ก่อนนะครับที่นี่เนี่ยนะฮะชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาอยากจะทำประมง เพราะฉะนั้นก็มีการบุกรุกป่าตัดป่าโดยที่ไม่รู้คุณค่าของป่าชายเลนครับแต่ว่าตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็ให้ความสำคัญครับมีการปลูกป่าชายเลนนะฮะมีการเพาะต้นกล้าต่างๆ อย่างที่เราเห็นข้างหลังของเรานี้นะครับเพื่อสร้างแหล่งนิเวศนะฮะระบบนิเวศที่สำคัญให้กับธรรมชาติครับ
Ooh, Someday I wish upon a
สวนรุกขชาติป่าชายเลนณบ้านเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับที่ใกล้กับปากน้ำเวลุ ที่มีการสร้างทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนเอาไว้ และก็มีพันไม้นานาชนิด พร้อมกับป้ายชื่อพันไม้นั้นๆครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับการมาเดินชมบรรยากาศ แล้วก็ศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ และที่นี่เองครับก็จะมีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนอยู่บ่อยๆ อีกด้วย
Over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you dare to, oh why, oh why can't I?
ที่สวนรุกขชาติแห่งนี้นะครับก็ดูแลโดยกรมป่าไม้ครับแล้วก็จะมีทางเดินนะฮะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาเดินชมธรรมชาติของที่นี่ได้ครับอย่างที่เห็นนะครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับก็ธรรมชาติเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับมีทั้งต้นกงกลางต้นลำพูนะฮะเป็นป่าชายเลนที่ดีเลยที่สำคัญนะฮะอย่างเมื่อกี้เนี่ยก็มีผีเสื้อครับที่ปีกสวยมากๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นสัตว์ที่ธรรมดาหรือคุ้นตาสำหรับชาวบ้านแถวนี้แต่สำหรับนักท่องเที่ยวอย่างผมนะครับความสวยงามเล็กๆแค่นี้เนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกสบายใจและก็ผ่อนคลายได้ครับ
Skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself,
ผมนายพินัยพยม นายกเทศมนตรีของตำบลเวนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ซึ่งจังหวัดจันทบุรีของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย มาชมวิถีชีวิตนะครับของการทำประมง มาชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเราน่าจะมาออกใช้ชีวิตลักษณะนี้เพื่อที่เราจะได้รู้วิถีการรู้วิชาการเรื่องของการหาอาชีพ เรามีทั้งกุ้งหอยปูปลามากมายในทะเล เรามีพื้นที่ป่าชุ่มน้ำมีหิ่งห้อย เรามีเหยี่ยวแดงนะครับ ซึ่งผู้ชมสามารถมาเที่ยวชมได้ที่อำเภอขลุงนะครับ
Watch them go, they'll learn much more.
ช่วงหน้าครับการเดินทางของผมก็จะเข้าถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับก็ต้องคอยติดตามชมไปพร้อมๆกัน กับผมและรายการทำไมไทยแลนด์ปี 4 ณ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
World, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops high above the.